เด็กๆเข้ามาในบ้านหากัน กระหล่ำเข้ามา ข้าวเหนียวต้อนรับกระหล่ำ <laughs> ดูท่าต้อนรับ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ปี สองห้าหกห้า บ้านเรามีเหตุการณ์อะไรกันบ้าง มีทั้งเรื่องดีและเรื่องเสียใจนะคะ เรื่องที่ดีก็คือมีน้องมาอยู่กับแม่ในปี หกห้า นะคะ ก็จะมีน้องข้าวหอมมะลิ น้องมะลินะคะ มาวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หกห้า นะคะ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ หกห้า ปลายข้าวหรือแม่ไฝของเราได้มาอยู่กับแม่เกียงนะคะ น้องเป็นแมวจรนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนา หกห้า ข้าวเม่าได้มาอยู่กับแม่เกียงนะคะ ข้าวเม่าก็เป็นแมวจรนะคะ น่าสงสารมากๆ แล้วเขาก็มีโรคติดตัวมาเยอะเลยนะคะ ข้าวเม่าเป็นแมวที่น่าสงสารมากค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งเมษายน หกห้า นะคะ คุณเอกสิทธิ์ได้นำสมศรีและสมใจมาอยู่กับแม่นะคะ สมศรีมาพร้อมกับลูกในท้องอีกสี่ชีวิตนะคะ และต่อต่อมาก็จะมีสมชายตามมานะคะ วันที่ สิบสอง เมษายน หกห้า ก็จะเป็นน้องขวัญข้าวนะคะ มาอยู่ ขวัญข้าวเนี่ยถูกคนใจร้ายเอาใส่กล่องไปทิ้งหลังหมู่บ้านนะคะ อดข้าวอดน้ำ น่าสงสารมากๆค่ะ และวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ข้าวนึ่งก็ได้มาอยู่กับแม่นะคะ ข้าวนึ่งเนี่ยเขาถูกคนเอาสเปรย์ไล่ฉีดนะคะ จนอยู่ไม่ได้ แม่เกียงต้องรับมาดูแลนะคะ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า เช่นกัน ข้าวปุ้นก็ได้มาอยู่กับแม่เช่นกันนะคะ ข้าวปุ้นก็เป็นแมวจรถูกทิ้ง ตัวนี้ไม่มีขนเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขนยาวเป็นหนุ่ม ขนยาวเลยนะคะ ตอนนี้ ต่อมาวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ เป็นวันที่ข้าวใหม่มาอยู่กับแม่นะคะ ข้าวใหม่นี่มาจากจังหวัดสตูลนะคะ ส่งตรงมาจากสตูลเลยนะคะ เป็นลูกแมวจรนะคะ แม่เกียงก็รับข้าวใหม่มาวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ตรงกับวันที่วันจากไปของปังปอนของพี่ปังปอนน่ะนะคะ และวันที่ หก ตุลา หกห้า นะคะ ก็เป็นวันที่น้องข้าวฟ่างหรือแม่นกน้อยของเราเนี่ยมาอยู่กับแม่นะคะ น้องเป็นลูกแมวจรนะคะ ตอนที่น้องมาใหม่ๆเนี่ยตาปูนๆออกมานะคะ ตัวเล็กมากนะคะ และเดือนตุลาอีกเช่นกันนะคะ ตุลาหกห้า แม่เกียงจำวันที่ไม่ได้ น้องน้ำข้าวมาอยู่กับแม่นะคะ น้องตาบอดข้างหนึ่งนะคะ ปี สองห้าหกห้า เป็นปีที่แม่เกียงรับเด็กๆมาอยู่เยอะมากเลยนะคะ จนตอนนี้เด็กๆที่บ้านเนี่ยมี สามสิบ ชีวิตแล้วนะคะ แต่ละเคสที่มาหาแม่เกียงเนี่ยค่ะ เคสหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ น้องๆลำบากลำบนกัน แม่เกียงก็อดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือน้องๆอะนะคะ อย่างข้าวปุ้นนี่ก็เหมือนกันเนี่ย มานี่ไม่มีขนเลยนะคะ ข้าวปุ้น ตอนนี้ขนยาวมากเลยนะคะ นอนอาบแดดสบายใจ เด็กๆทุกๆชีวิตที่ได้มาอยู่บ้านแม่เกียง พวกเขาล้วนได้ชีวิตใหม่และมีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่เมตตาแม่เกียงมาตลอดนะคะ และลูกๆมาตลอดเลยนะคะ ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ทุกๆท่าน คอยเมตตาหรือคอย support แม่เกียง แม่เกียงคงไม่มีโอกาสได้เลี้ยงดูเด็กๆ ที่ให้โอกาสเด็กๆพวกนี้นะคะ และแม่เกียงก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่านนะคะ ช่วยเหลือหมาแมวที่เจ็บป่วย การรักษาและอาหารขาดแคลนอาหารอีกหลายร้อยชีวิตนะคะ ปี สองห้าหกห้า เป็นปีที่ทำงานเยอะ แต่ก็มีความสุขที่ได้เห็นหลายๆชีวิตได้มีกินและได้รักษานะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาแม่เกียงมาตลอด แม่นา พี่วรรณภา หรือหลายๆท่านที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ แม่เกียงต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ให้แม่เกียงได้เป็นสะพานบุญ ช่วยรักษาน้องหมาน้องแมว หรืออาหารน้องหมาน้องแมวอีกหลายร้อยชีวิต บุญกุศลนี้ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขตลอดไปค่ะ ในปี สองห้าหกห้า นะคะ เด็กๆก็ได้มาอยู่กับแม่เกียงหลายชีวิตเลยนะคะ เด็กๆก็มีความสุขกันสนุกสนานนะคะ วิ่งเล่นกันมีความสุข จากที่เขาเคยเป็นแมวจรน่ะนะคะ เขาก็ได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ ปลอดภัย วิ่งเล่นชีวิตใหม่ของเขานะคะ ได้มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ โชกุนกำลังนอนสบายเลย จากนั้นเราก็มีเรื่องสูญเสียนะคะ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาหกห้า เราก็ได้สูญเสียข้าวเม่าไปไม่มีวันกลับค่ะ ข้าวเม่าก็มีหลายโรคในตัวของเขาอะนะคะ แม่เกียงก็พยายามรักษาดูแลกัน ในที่สุดเขาก็ยื้อชีวิตเขาไม่ได้นะคะ เขาก็ต้องจากไป เป็นวันที่แม่เกียงเสียใจมาก และ เอฟ ซี ทุกท่านก็เสียใจมากเช่นกันค่ะ เนี่ยค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านของแม่เกียงนะคะ ของบ้านปังปอนลูกแม่เกียงนะคะ มีเหตุการณ์ดีและไม่ดีเกิดขึ้นมาในของปี สองห้าหกห้า นะคะ แล้วก็มีเคสล่าสุดของเราอะนะคะ ก็คือยายหูพับอะนะคะ น้องใบบุญอะนะคะ เคสนี้เป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดผ่าตัดเยอะที่สุดอะนะคะ ก็น้องก็แข็งแรงดีอะนะคะ ก็น้องคงจะได้มาอยู่กับแม่ในวันที่ปีใหม่ปี สองห้าหกหกอะนะคะ วันที่สี่น้องก็ได้กลับมาอยู่ที่นี่ที่บ้านแม่เกียงแล้วอะนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาน้องนะคะ ได้รับการรักษานะคะ ในปี สองห้าหกห้า นี้แม่เกียงกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี แม่เกียงทุกท่านเลยนะคะ ที่รักและเมตตาแม่เกียงมาตลอดกับลูกๆมาตลอดนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปนะคะ โชคดีปีใหม่กันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ